โหยังต้องถามอีกเหรอคะ
ผลงานประจักษ์ขนาดนี้
บอสบอกว่าถ้าอยากให้ Miss Universe สระบุรีดัง คนกดไลค์เยอะ คน follow เยอะ ให้เลือกคนอื่นมง
อ๋อ
พรุ่งนี้ดังแน่นอนบอสบอก คือน้องครบทุกอย่าง ถ้าเราไม่ให้มงก็คงค้านสายตาไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
beauty queen ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็
เบรน
brain นะตอบคำถามดีมากวันนี้นะคะ ต้องยอมรับว่าเป็นการตอบเรื่อยๆ แต่ว่ามัดใจได้นะคะแล้วตอนจบสรุปได้ดีมาก แล้วก็ business ไม่ต้องเลย อันนี้คือแบบไม่ค้านสายตายืนหนึ่งนะคะ
ยืนหนึ่ง
ขออนุญาตตอบฟรีได้ไหมบอสบอกว่าถ้าอยากดังให้วีนาไม่มง
ค่ะ ใช่
คือวีนาไม่มงเราดังแต่เราตายด้วยนะ
ไม่ได้ดังอย่างเดียวนะ
คือไม่ได้ออกจากฮอ
บอสบอกว่าคนดูสระบุรีจะขึ้นเป็นแสนเป็นแสนคน
เออเป็นแสน
ทันทีเลย
เลยใช่ทันที
ดังแล้วก็ดับเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างวีนากับสิ่งที่ทั้งสามปีดีคุณบอกว่า
ค่ะ ก็ดีใจนะคะ เพราะว่า PD ทั้ง 3 ท่านเนี่ยน่ารักมาก ๆ เลย แล้วก็เก่งเรื่องของการ support อยู่แล้ว พร้อมที่จะ support นางงามอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วถึงแม้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเปลี่ยนลิขสิทธิ์เราก็รู้อยู่แล้วทั้ง 3 ท่านเขาเต็มที่ตลอด ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ฝากลูกสาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ไม่ลูกสาวต้องฝากแม่แม่ไว้ด้วย
ลูกสาวต้องมาคุมเราอีกทีหนึ่ง
เออ
สงสารวีนามากเลยอ่ะ
ต้องเราลูกสาวต้องคุมพวกเราอีกทีนึง
ค่ะ
จริงๆดีกับใจทุกอย่างสงสารวีนาได้บีดีสามคน
จริงๆแต่ละคนรู้สึกไงกับพอวันนี้วีนามงลงแต่มันก็จะมีคำถามว่าล็อกมงแต่
ค่ะ
PD แต่ละคนนะวีนารู้สึกยังไงกับคำนี้มันที่มันจะต้องมีคนเอ๊ะ เอาคนไหนก่อนเอาวีนาก่อนลูกคำนี้
ค่ะ วีนารู้สึกว่าที่ผ่านมา 7 ปีของวีนามันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าวันนี้มาล็อกมงนะคะ วีนาเนี่ยพยายามฝึกฝนทุกด้านนะไม่ว่าจะเป็นการเดินการตอบคำถาม แล้ววันนี้วีนาว่าก็ได้ตอบโจทย์นั้นแล้วในทุกหลาย ๆ ด้านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้แล้วกัน แล้ววีนารู้สึกว่าอยากจะเดินทางเส้นทางของ Miss Universe Thailand และ Miss Universe ต่อไปด้วยจริยธรรมและวีนาเชื่อมั่นว่าองค์กรนี้เป็นอย่างนั้น
ก็พูดตรงๆว่า
พี่
วันนี้ถ้าวีนาไม่มงน่ะนั่นแหละค่อยสงสัย
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้มันชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็น รูปที่ออกมาหรือว่าผลงานที่น้องทำตลอดมา ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่ตั้งแต่วันแรกที่ประกาศว่าจะ Road to Miss Universe มันชัดเจนอยู่แล้ว คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากวีนาณนาทีนี้นะคะ จริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าด้วยกระแสของน้องที่แรงมาก รวมถึง ด้วยความที่น้องนำโดดมาทุกๆแคมเปญมันก็เลยทำให้ทุกคนอาจจะมองว่าตรงนี้เป็นตัวการล็อกหรือเปล่า แต่อันนี้ ร้อยคนต้องความคิดเราไปกำหนดไม่ได้ ผลงานของน้องคือตัวที่บอกทุกอย่างแล้วค่ะ ชัดเจนที่สุด
ครับโล่งใจไหมครับ ไม่มีใครร้องปิดหน้าประตูแล้ว
ยังอยู่หรือเปล่าไม่ได้ยังไม่ได้เดินออกไปดูเลย
อันนี้คือเชียร์แล้วครับแบบสนับสนุน
นี่ก็เชียร์แล้วใช่ไหม
อยู่เชียร์แล้ว
แล้ว
ก็ฝากให้เชียร์น้องไปสู่ MUT แล้วก็ขอให้ถ้ามีโอกาส อยากเป็นคนที่ส่งน้องไปสู่มงสาม
ว้าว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 
ไปอิมแพค อ่ะเป็นไงบ้างครับคำว่าล็อกมงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
คือจริงๆคำว่าล็อกมงเนี่ยมันคือการที่น้องต้องจ่ายเงินให้เราหรือเปล่านะคะแล้วก็
จ่ายเงินเพื่อซื้อมง
จัดเพื่อให้นะคะต้องเป็นแบบนั้นนี่คือคำว่าล็อกมงนะคะแต่การที่น้องทำทุกแคมเปญได้ที่หนึ่งตลอดเนี่ยอย่างพี่ฟินบอกคือถ้าไม่ให้นี่แหละมันคือเรื่องแปลกเราต้องหาเหตุผลมานั่งตอบกันแต่วันนี้คือทุกอย่างมันประจักษ์มากก็อยากให้คนที่พูดประโยคนี้นะคะเอาอคติที่บังตาออกก่อนนะคะแล้วก็ดูผลงานของน้องว่าตลอด7 ปีที่ผ่านมาน้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นจริงๆแล้วก็วันนี้มันชัดเจนมากๆ
สำหรับพี่เอสคิดว่าคำว่าล็อกมงต้องใช้กับคนที่ไม่สมจะได้มงกุฎไม่มีอะไรดีเพียงพอที่จะได้มงกุฎแล้วก็ล็อกไว้แต่มีอะไรบ้างที่วีนาไม่เหมาะที่จะได้มงกุฎเนาะ
ตอนนี้บอสให้คะแนนตัววีนา80 คะแนนครับแม่มีอะไรจะเพิ่มเติมให้กับ
เหรอคะ
ที่เราเตรียมไว้ว่าเพราะว่าเราเป็นเวทีแรกของ
เต็มเท่าไหร่
Universe
ให้ตัววีนา80 คะแนนก็
80 คะแนน
เต็มร้อยเต็ม 80
20อยู่ที่พวกเราไง
ก็เวลาที่เหลือเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาตัววีนาให้ไปถึง100 คะแนนให้ได้นะคะแล้วก็มั่นใจว่าด้วยต้นทุนที่วีนามีเราพัฒนาไปได้เกิน100ด้วยซ้ำแล้วเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่มงประเทศอย่างที่บอกไปเราเป้าหมายของเราคือมง Universe ถ้าวันนี้เราส่งไปไม่ถึงมงประเทศเราถือว่าพวกเราทำไม่ถูกต้อง อันนี้กดดันแล้วนะ
กดดัน
กดดันแล้วนะต้องไปให้ได้เพราะว่าณวันนี้ต้องบอกว่าเราก็มองว่าวีนาเป็นคนที่มี potential ที่จะไปเป็นคนมงใหญ่ Miss Universe Thailand แล้วก็นี่คือเวลา8 ปีที่เขาเดินทางมาถึงเวลาของเขาแล้ว
แม่ครับขอเรื่องวิญญาณกับเมืองคานนะครับผม
เมืองคานเหรอฮะ
วันที่12
ก็ตอนนี้จริงๆเราเหลือเวลาแค่ไม่ถึง48ชั่วโมงที่จะต้องบินกันแล้วนะคะทุกอย่าง
พรุ่งนี้ยังมี fitting ชุดอยู่เลย
เตรียมของทันไหมครับ
มันเกิดขึ้นไวมาก
เตรียมของทันไหมครับ
ได้เตรียมอะไรยังลูก
เตรียมของทันไหมก็ตั้งแต่วันที่ประกาศ
ไม่ทันค่ะ
ก็นี่วันนี้ก็มีคนบินไปฟิลิปปินส์เพื่อไปเอาชุดมามี
เพื่อไปเอาชุด
โอ้
เมื่อวานมีดีไซเนอร์จากเวียดนามวิ่งมาให้ลองชุด
มาให้ fitting
บินมาเพื่อลองชุด
แล้วก็มี ส่งชุดวันก่อนจากดูไบมา
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้โม้นะครับชุดเป็นหลักฐานได้
ชุดนี้เราเตรียมไว้กี่ชุดเพื่อที่จะเดิน
เยอะมาก
โอ้ เราเตรียมไว้เกิน10ชุดค่ะ
10ชุด
เกิน10ชุด
ขอโทษไม่มีหารนะฮะ
สำหรับที่ red carpet นะคะ
บอกได้ทุกชุดว่าเป็นชุดไหนบ้าง
ใช่ สำหรับชุดที่ต้องเดิน red carpet เราเตรียมไว้เกิน10 ชุดค่ะ
เราเตรียมไว้เผื่อว่า
เผื่อครับเผื่อ
เผื่อค่ะ
ก็คือน้ำหนักกระเป๋าก็คือเต็มที่เลย
เต็มที่เลย
น้ำหนักกระเป๋าเนี่ยเรานั่ง
เฉ
business class ไม่พอเราซื้อเพิ่มให้น้องอีก
พาะวีนาคนเดียว115 กิโลกรัม
ว้าว
น้ำหนักที่แม่เตรียมไว้ให้นะเฉพาะวีนาคนเดียวนะเพราะ business
คือพรุ่งนี้วีนาจะไม่ได้พักเลยออกงานตอน
35แล้วก็แม่ซื้อให้เพิ่มอีก80 เพราะวีนาคนเดียว
ค่ะ
อยากจะให้แม่พูดเรื่องรางวัลนิดนึงที่วีนาได้เมื่อกี้ทุกคนอู้หูมาก
เขาเรียกว่ากวาดดีกว่าครับ
เงินเดือน 100,000นี่คือต้องยังไงบ้าง
ก็คือเงินเดือน100,000 ก็จะให้น้องจนกว่าน้องจะได้มงใหญ่
แม่ก็ให้มาตลอด
MUT เพราะได้เข้ากองเนี่ยก็คือถือว่าเป็นของบอสละ
ส่งมา
ส่งไปละแต่ระหว่างเนี้ยก่อนที่จะไปถึงการเข้ากองเราก็จะให้น้องนะคะเพื่อให้น้องแบบว่าเป็นเงินเดือนของการรักษาตำแหน่งของเราการอยู่ในตำแหน่ง
กี่เดือน
ก็น่าจะจนกว่าจะเข้ากองซึ่งน้องเกรซก็ได้ค่ะสระบุรีเขาได้กันอย่างนี้อยู่แล้วน้องเกรซก็ได้ทุกเดือนจนกว่าจะเข้ากองประกวดเหมือนกัน
ใช่
สรุปคืนนี้วีนารับไปหน่อๆเท่าไหร่นะ
หนึ่งโอ้โหเยอะ
โอ
เกิ้น20ถ้ารวมบ้านด้วยเนาะ
มาก ไม่ได้บวกเลยไม่ได้บวกเลย
บ้านประจำตำแหน่งด้วยค่ะแล้วก็มีรถเอาผ่านประจำตำแหน่ง
บ้านประจำตำแหน่งนี่คือเป็นโฮมออฟฟิศของ
พร้อมคนขับ
สระบุรีอยู่แล้วนะคะ
ทีมแม่ฝีห้อง
ซึ่งก็มีห้องชั้นบนที่แบบสำหรับผู้ได้ตำแหน่งอยู่แล้ว ซึ่งออฟฟิศเนี่ยมูลค่า 18 ล้านบาท จากพรีเมียมเพสมิกนะคะเอกมัยรามอินทราแล้วก็รถเอาผาดพร้อมคนขับนะคะ วันนี้วีนาก็ได้ไปถ่ายรูปกับรถแล้วเรียบร้อย คือไม่ใช่ไปถ่ายเองนะคะ กระเทยตัดแปะให้ดูแล้วเรียบร้อย test รถแล้วเรียบร้อย แล้วก็เงิน1 ล้านบาท เงินเดือนประจำตำแหน่ง ก็อะไรนะคะ
ก็มูลค่าที่เป็นเมืองคานนั่ง business class
ใช่
ทั้งหมด
นั่ง business
คือ
สุดท้ายที่วีนาเป็นไงบ้างลบความทุกความสบประมาทมงมาอยู่ที่หัวเราแล้ว
ค่ะ
มันหายเหนื่อยมันโล่งใจแค่ไหนกับสี่ครั้งที่สี่ของเราในปีนี้
ก็หายเหนื่อยแล้วก็โล่งใจมากๆเลย แล้วก็ดีใจด้วยอีกอย่างหนึ่งที่ได้เห็นแฟนๆมา support กันเยอะมากเลยวันนี้ ก็วีนาจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่างที่บอกวีนายังเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเหมือนเดิม อยากจะเติมไปเรื่อยๆ บอสบอกว่าวีนามี 80แล้วขาดอีก20 เดี๋ยววีนาเติมให้เกินละกัน
เออ
บอสบอกว่าขอให้วีนามีความไลซี่นะแต่เราไม่กลัวเลยดู PD 3 คนสิ
เดี๋ยวที่พีดีส่งให้วีนา
เออใช่
โอ้ยอันนี้ PD ถนัดมาก
บอกว่าบอยว่าคะแนน 80 แต่ตอนนี้น่าจะเป็นคะแนน top ของห้องนะคะ
เอาสุดท้าย
โอ้โหจริงครับ
วีนาเราได้มีการไปมูที่ไหนอะไรไง
โม
บ้างไหม
ก็ไปมูมานะคะ มีสองสามที่เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าผ่านเวลาผ่านไปจะไปบอกว่าไปมูที่ไหน เพราะว่าบางที่ก็เป็นที่ที่จัดประกวดด้วยในอนาคตที่จะจัดประกวดในอนาคตเราก็ไปไหว้ขอพรไว้ก่อนค่ะ
ว้าว
แล้วแม่มอร์ฟีนไปมูบ้างไหมครับ
แต่ยังไม่บอกตอนนี้
เดี๋ยวหลังจากนี้จะมูใหญ่เลยค่ะ
เมื่อคืนมูว่าเมื่อเช้ามูนะว่าแบบขอให้ไม่มีปัญหาอะไรในการประกวดทุกอย่างครับแต่ว่าเหมือนจะเจ้าชี่จะไม่ค่อยรักเท่าไหร่
ถล่มน้ำท่วมสัญญาณ
ทุกครั้งที่จัดฝนตกเสมอ
ฝนตกใหญ่โอ้โหคนมางานไม่พอ ตัววัวก็
สัญญาณอินเทอร์เน็ต
น้ำท่วม
อะไรนะ ตัววัวก็ควันออกจมูกด้านเดียวอีก
ไม่ใช่ไอ้นี่รถวัวก็ขึ้นไม่ได้
รถวัวขึ้นไม่ได้
หนัก 2,000 ตันขึ้นลิฟต์ไม่ได้อะไรเงี้ย
จะต้องขึ้นบนเวที
อ๋อ
โชว์ก็ขึ้นไม่ได้
สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี
แล้วก็ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีฝนตกหนักคนมางานไม่ได้โอ้โหหลายอย่างมากเลยก็เดี๋ยวต้องไปไหว้เจ้าที่
ไม่เป็นไรแต่คนมงสวยจบ
โอเคจบ
กระเทยให้อภัยทุกพีดีทุกท่านแล้ว
ถือว่าจบสวยจบสวยจบสวยค่ะ
ถือว่าจบสวย ซีนพัดใส่สวย
สุดท้ายให้ทุกคนฝากวันที่12ไปส่งวีนากับ
อ๋อแน่นอน
3 PD ด้วย
เวลาได้ไหนแล้วพี่ชี่
4 ทุ่ม 4 ทุ่มตอน 4 ทุ่ม
4 ทุ่มที่สุวรรณภูมินะจ๊ะ4
4 ทุ่มชั้น 4
ทุ่มชั้น 4ใช่ไหมที่สุวรรณภูมิประตู
ประตู9 ไม่ผิดละ
9เราได้ขอทางการท่าไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์วุ่นวาย
ว้าว
ไม่ธรรมดา
ขอการท่าไว้เรียบร้อยว่าคนจะไป
นักข่าวไปด้วยนะ
ไปค่ะ
เป็นพันคนว้ายนะคะแล้วก็4 ทุ่มนะคะเราจะไปถ่ายรูปแล้วก็ส่งน้องไปเมืองคานกันซึ่งวันนี้เราก็คาดหวังว่าทริปนี้จะเป็นทริปอีกทริปหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตน้องค่ะ
ฝากไปได้ไหม
ว้าว